ขอขอบคุณทุกท่านที่ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และผู้สนับสนุนทุกท่านที่ donate กันเข้ามาและทุกๆคอมเมนต์ที่เข้ามาติชม กระผมจะนำทุกๆคอมเมนต์ไปปรับปรุงและพัฒนาคลิปต่อๆไปครับขอบคุณครับ
ฮึบย่า กับเจ้าเนี่ยนะ ย่า สลายไปซะย่า ผนึกคุ้มสวรรค์ ย่า ฮึบ เจ้ามีความสัมพันธ์ยังไงกับเย่เฉิน เกี่ยวอะไรกับเจ้า ถ้างั้นข้าจะตีเจ้าจนกว่าเจ้าจะพูดย่า เจ้าคิดว่า เจ้าเป็นคนเดียวที่มีวิชานอกรีตหรือไง ย่า ไม่คิดว่าร่างเต๋าจะใช้วิชานอกรีตได้ด้วย ย่า ฮ่า ร่างเต๋า หืม อย่าเข้ามา
ถอยไป เราจะกลายเป็นภาระ
ถูกต้องแล้ว รีบออกไปตอนนี้เลย ย่า
เวทเคลื่อนย้ายศักดิ์สิทธิ์ ย่อ
คิดจะหนีไปไหนย่า คู่ต่อสู้ของเจ้าคือข้า ย่า ถึงเจ้าจะกันข้าไว้แล้วยังไง ผู้เชี่ยวชาญที่แข็งแกร่งคนอื่นๆของวังกระหายโลหิตจะยังไล่ตามพวกเขาต่อไป ทุกสิ่งที่เจ้าทำไปล้วนไร้ประโยชน์ นั่นก็เป็นการต่อสู้ของพวกเขาเองแต่เจ้า ข้าต้องหยุดเจ้า ถ้าอย่างนั้นก็ลองดูเซ่ ย่า สายเลือดของเจ้าและความสามารถศักดิ์สิทธิ์ที่เจ้าใช้เหมือนกันกับของเย่เฉินอย่างแน่นอน เจ้าเป็นใครกันแน่เจ้ามีความสัมพันธ์ยังไงกับผู้ล่วงลับเย่เฉิน พูดมากไปแล้วเรามาสู้กันดีกว่า ข้าอยู่ไกลจากพระราชวังจันดารามากเกินไปถึงจะใช้ค่ายกลเคลื่อนย้ายก็ยังต้องใช้เวลาเดินทางประมาณ 5-6 ชั่วยามถึงจะไปถึง ร่างเต๋าที่แบกรับพลังถึง 90% ของข้าไว้ มันคือขีดจำกัด ถ้าข้าบังคับให้โอนพลังต่อสู้ทั้งหมด 100% ไปให้เขา มันจะทำให้เขาข้างได้
ทุกคนเข้าแถวให้เรียบร้อย ใครก็ตามที่กล้าออกจากทีมโดยไม่รับอนุญาตอย่าโทษพวกเราที่ฆ่าเจ้าตรงนั้น
พวกเขานำกระจกวิเศษออกมาด้วยซ้ำ พวกเขาคงจะไม่ตามหาข้าหรอกใช่ไหม แต่ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ข้าคงจะถูกเปิดเผยในอีกไม่ช้านี้แน่ แต่ตอนนี้ข้ามีพลังแค่ 10% เท่านั้น ข้ากลัวว่าจะเอาชนะพวกเขาไม่ได้ เว้นแต่ ข้าจะเอาพลังที่ข้าโอนไปให้เย่ซิงเฉินกลับมา พี่ชาย เจ้ารู้ไหมว่าเกิดอะไรขึ้น
ใครจะไปรู้ว่าพระราชวังกระหายโลหิตกำลังบ้าคลั่งเรื่องอะไรอยู่ พวกเจ้าไม่รู้กันหรอกเหรอ พระราชวังกระหายโลหิตได้สูญเสียสมบัติไปและพวกเขากำลังไล่ล่าโจรไปทั่วโลกเลยละ
ตามคาด พวกเขาเคลื่อนไหวเร็วมาก
ถอดหน้ากากของเจ้าออกซะ
ดูสิ มีคนกำลังบินเปลือยอยู่ตรงนั้นด้วย
เอ๊ะ
ฮึบ
เจ้ากล้าเล่น หายไปไหนแล้ว ตรงนั้น ย่า
ฮึบ พลังของข้า 10% นั้นไม่เพียงพอ แค่ผู้บ่มเพาะระดับว่างเปล่าขั้น 9 ก็สามารถล้มข้าได้แล้ว
แกกล้าล้อเล่นกับเราเหรอ แกกำลังหาเรื่องตาย
ไม่มีทางอื่นแล้ว ย่า
อ้า
ดูเหมือนข้าจะสามารถเอาพลังที่โอนไปให้เย่ซิงเฉินกลับคืนมาได้เท่านั้น ย่า ฮ่า อ้า หืมทำไมไอเด็กนั่นถึงได้อ่อนแอขึ้นมากระทันหัน หรือบางทีการจบของข้าอาจจะดีขนาดนั้นเลยเหรอ บ้าเอ้ย เจ้านาย อย่าทำแบบนี้กับข้าเซ่ จู่ๆพลังการต่อสู้ของข้าก็ลดลงไป 30% ข้าถึงไม่สามารถเอาชนะหัวจุนได้ ก็มันช่วยไม่ได้ ลมมันแรง หนีก่อนเถอะ กลยุทธ์ที่ 36 วิ่งหนีดีที่สุด ย่า อยากหนีเหรอ ไม่มีทางซะหรอก รุ่งอรุณ ในที่สุดก็สลัดไอสารเลวนั่นออกไปได้แล้ว ข้าสลัดคนที่ไล่ตามออกมาได้แล้ว ตอนนี้ข้าสามารถโอนพลังการต่อสู้ของข้าอีก 30% ให้เจ้าได้ แต่ข้าต้องเอากลับคืนมา 70% ในอีกครึ่งชั่วยาม ข้าต้องใช้ค่ายกลเคลื่อนย้ายเพื่อไปยังเมืองโบราณชิงเซียน หากข้าบินไปอย่างเดียว ข้าอาจต้องบินไปถึงปีลิงนู่น ดังนั้น แม้ว่าจะมีคนจากวังกระหายโลหิตอยู่ในเมือง ข้าก็ต้องฝ่าฟันไปให้ได้ ไม่มีปัญหา ครึ่งชั่วยามก็เพียงพอที่จะสั่งสอนหัวจุนดีๆสักเรื่องแล้ว หมื่นดาบมาบรรจบ เกิดอะไรขึ้นอีกแล้วเนี่ย ทำไมพลังต่อสู้ของไอ้เจ้านี่ถึงผันผวนมากขนาดนี้ ครึ่งชั่วยามต่อมา เตรียมตัวให้พร้อม ข้าจะเอาพลังการต่อสู้ของข้าคืนมา 70% รับทราบ ไปเลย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  ใครที่ได้ตามเรามาเป็นหมา ไอ้เวรเอ้ย อย่าหนีแซ่ วิ่งหนีหลังจากสู้จะป่วยหรือไง ลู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 ข้ากำลังวิ่งอยู่ มันแค่เพื่อความสนุกสนานน่ะ
องค์หญิง ต้าฉูมีร่างเสียโบราณสองร่างงั้นเหรอ
นั่นคือร่างเก่าของเย่เฉิน
ร่างเต๋า ร่างเต๋าของเขามีพลังต่อสู้เพียงพอที่จะสู้กับหัวจุนได้จริงๆเหรอ
ไม่ มันน่าจะเป็นไปได้ เย่เฉินคงจะถ่ายโอนพลังส่วนหนึ่งของร่างกายหลักของเขาไปยังร่างกายเต่าของเขา อดีตจักรพรรดิเพลิงก็ใช้วิธีนี้ในการจัดการกับกองทัพอาณาจักรปีศาจอีกด้วย ดังนั้น จึงซื้อเวลาอันมีค่าเพื่อให้เขาได้รับสวมมงกุฎเป็นจักรพรรดิ
มีเรื่องแปลกๆเกิดขึ้น มันน่าเสียดายที่ข้าถูกผนึกไว้ในตอนนั้น และไม่สามารถมองเห็นมันได้
ไปกันเถอะ เราจะไปพระราชวังกวงฮั่น ในที่สุดเราก็มาถึงแล้ว ผู้อาวุโสตี้ฟ้านบอกให้เรามาที่นี่ เพื่อหาผู้อาวุโสที่ชื่อโจอี้ ไม่รู้ว่าเขาเป็นคนแบบไหน หืม ท่านผู้เฒ่า ข้าต้องการถามท่านเกี่ยวกับใครคนหนึ่ง ที่นี่มีผู้อาวุโสที่ชื่อโจอี้อยู่ในเมืองโบราณชิงเซียนหรือไม่
เจ้าต้องการพบเขาเพื่ออะไร
มันไม่สะดวกสำหรับข้าที่จะบอกท่าน
ไม่มีอะไรไม่สะดวก ข้าชื่อโจอี้นะ
ท่านเหรอ บุคคลที่ตี้ฟ้านบอกให้ข้าตามหา เป็นมนุษย์งั้นเหรอ
สหายหนุ่ม มา นั่งก่อนสิ
ผู้อาวุโส ท่านคือโจอี้จริงๆเหรอ
ถ้าเจ้าอยากจะเรียกข้าว่าลีอี้ก็ได้เช่นกัน
ผู้น้อยไม่ได้ตั้งใจที่จะทำให้ขุ่นเคือง ข้ากำลังตามหาภรรยาของข้าอยู่ ผู้อาวุโสตี้ฟ้านบอกว่า ท่านอาจช่วยข้าได้
ข้าเป็นเพียงมนุษย์ธรรมดาคนหนึ่ง ส่วนมากข้าดูดวงเก่งกว่าคนทั่วไปซะอีก เขาคงคิดถึงข้าสินะ
ขอร้องละ โปรดช่วยข้าด้วย
ข้ารู้ว่าเจ้ากำลังตามหาใคร แต่ข้าช่วยเจ้าไม่ได้หรอก
ถ้างั้นข้าก็จะไม่รบกวนท่านอีก
ข้าบอกเจ้าได้แค่ว่า นางมีบางอย่างที่นางกลัว ดังนั้นนางจึงหลบเลี่ยงเจ้า
สิ่งที่นางกลัว ผู้อาวุโสรู้ไหมว่ามันคืออะไร
ข้าไม่รู้
ยังไงก็ตาม ขอบคุณท่านผู้อาวุโสที่บอกข้าในเรื่องนี้ ลาละ ดูเหมือนข้าจะไม่ใช่คนที่หาฉู่ซวนไม่พบ แต่เป็นนางต่างหากที่หลบเลี่ยงข้า พระราชวังประตูเทียนฉวน น่าสนใจ จริงๆแล้ว คนคนนี้เป็นปรมาจารย์สวรรค์ที่ไม่ใช่ผู้บ่มเพาะ
ปรมาจารย์สวรรค์ที่ไม่ใช่ผู้บ่มเพาะหรือ
นี่คือความผิดปกติในโลกของผู้บ่มเพาะ ซึ่งเกิดขึ้นเพียงแห่งเดียวในโลก สายพันธุ์นี้ฝึกฝนศิลปะแห่งการอนุมาน ซึ่งมีอยู่ที่ขอบเขตระหว่างผู้บ่มเพาะและมนุษย์ พลังในการต่อสู้ของเขานั้นเป็นศูนย์ แต่พวกเขาสามารถอนุมานและควบคุมสวรรค์และโลกได้ พวกเขาแทบไม่รู้เลยว่าความลับของสวรรค์นั้นไม่สามารถเปิดเผยได้ ผู้คนจากสายเลือดนี้ ไม่มีวันมีจุดจบที่ดี
ถ้างั้นสิ่งที่ชูสวนกลัวอยู่ในปากเขาคืออะไร
ทางออกเมืองโบราณชิงเซียน ทำไมชูซูถึงหลบเลี่ยงข้า นางกลัวอะไรอยู่ หรือว่า เนตรวังวนอมตะงั้นเหรอ เจ้ากำลังซ่อนความลับที่อาจจะถูกเปิดเผยโดยเนตรวังวนอมตะงั้นเหรอ แล้วเจ้ากำลังหลบเลี่ยงข้าแบบนี้งั้นเหรอ ถ้าเป็นอย่างนั้นจริง ถ้าข้าทำลายเนตรวังวนอมตะ เจ้าจะกลับมาไหม เร็ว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  หืม เย่ซิงเฉินกับหัวจุนกำลังต่อสู้กันอีกแล้ว หัวจุน วันนี้ข้าจะส่งเจ้าไปท่องนรก ย่า ฮ่า ย่า พวกเขาต่อสู้กันมาอย่างน้อย800กระบวนท่าแล้วไม่ใช่เหรอ
ดูจากท่าทางแล้ว วันนี้พวกเขาจะต้องสู้กันจนตายแน่เลย
วีรบุรุษแบบไหนที่ซ่อนอยู่ภายใต้หน้ากาก ถอดมันออกซะ ย่า เจ้าอยากให้ข้าถอดมันออกงั้นเหรอ ถ้าข้าถอดออก มันจะน่าอายเอานะ ถ้าเจ้ากล้า ก็ถอดมันออกเองเซ่ย่า ตายไปซะ ย่า กระจกศักดิ์สิทธิ์ไทจี้ ย่า การโจมตีของเจ้าข้าจะตอบโต้เป็น2 เท่า ย่า อ้า
เย่เฉิน เย่เฉินงั้นเหรอ เขายังมีชีวิตอยู่
เจ้าทำแบบนี้มีจุดประสงค์ใช่ไหม เป็นเจ้าจริงๆสินะ เย่เฉิน ตอนข้าได้ยินเรื่องการตายของเจ้า ข้ารู้สึกเสียใจมากที่ไม่สามารถจบชีวิตเจ้าลงได้ ตอนนี้ดูเหมือนว่า สวรรค์ยังเข้าข้างข้าอยู่ นั่นก็ขึ้นอยู่กับว่าเจ้ามีความสามารถหรือเปล่า ข้าเอง เจ้านาย ในที่สุดท่านก็มาแล้ว
เจ้านายเหรอ แม้แต่เย่เฉินก็ยังเรียกคนนี้ว่าเจ้านาย ความแข็งแกร่งของเขาต้องแข็งแกร่งมากแน่ๆใช่ไหม
ข้าไม่รู้ว่าเจ้ามีเจ้านายตั้งแต่เมื่อไหร่ มีเรื่องมากมายที่เจ้าไม่รู้
เจ้าถอยไปก่อน
รับทราบ ดี ข้าจะฆ่าที่เจ้าเรียกว่าเจ้านายสักก่อน แล้วค่อย สอง เย่เฉินมีสองคนเหรอ
ข้านี่แหละ เย่เฉิน
ไม่ว่าแกจะเป็นใคร วันนี้แกจะต้องตายด้วยมือข้า ย่า
มัดแปดทำลายล้าง
ย่า อ้า
เจ้าต้องการฆ่าข้าเหรอ เจ้าคงจะไม่ประสบความสำเร็จหรอก
งั้นก็มาลองดูกัน ฮ่า ย่า
ฮ่า
ด้วยความโกลาหลเขาพัฒนาสวรรค์และโลก เขากำลังบ่มเพาะวิถีแห่งความโกลาหล
ย่า อ้า หัวจุนแพ้แล้ว อ้า ข้าไม่เชื่อ แม้ว่าข้าจะต้องเผาผลาญแก่นหินของข้า ข้าก็ต้องฆ่าเจ้าให้ได้
เจ้าไม่เชื่อเหรอ ถ้างั้นข้าจะเอาชนะเจ้า จนกว่าเจ้าจะเชื่อ
ย่า อ้า ฮ่า
ไอ้เจ้านี่ใช้พลังของข้าเพื่อก้าวไปอีกขั้น ดีเลย แบบนี้ข้าเขาจะได้สนุกขึ้น
วังกระหายโลหิต ห้องโถงหลัก ตอนนี้ทุกคนรู้แล้วว่าเย่เฉินยังไม่ตาย และข้ายามะผู้กระหายโลหิต ก็ได้กลายเป็นตัวตลกไปแล้ว ให้ศูนย์โลหิตเข้ามาหาข้า วังกระหายโลหิตสาขาที่9
เจ้าว่าไงนะ เย่เฉินยังไม่ตายเหรอ
ขอรับ
จบสิ้นแล้วจบสิ้นแล้ว เดิมทีข้าสามารถใช้ความตายของเย่เฉินเพื่อชดเชยความผิดของข้าบางส่วนได้ แต่ในเมื่อเย่เฉินยังไม่ตาย ความผิดของข้าจะยิ่งใหญ่ขึ้นไปอีกไม่ใช่เหรอ
ท่านเจ้าแห่งวังสั่งให้ท่านไปที่พระราชวังกระหายโลหิตทันทีขอรับ
ถ้าข้าไปชะตากรรมของข้าคงเลวร้ายสุดๆไปเลยนะเซ่ ในเมื่อภัยคุกคามที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของท่านเจ้าแห่งวังยังอยู่ข้างนอกนั่นและกำลังสนุกสนานอยู่ เราจะเพิกเฉยต่อมันได้อย่างไง ข้าจะพาคนของข้าไปฆ่าเย่เฉินและนำหัวของเขาไปแสดงให้ท่านเจ้าแห่งวังดู
ข้าน้อยจะไปรายงานท่านเจ้าแห่งวัง พระราชวังอาณาจักรปีศาจ
ท่านราชา เจ้าเย่เฉินนั่น เฮ้อล่างเต๋าอีกล่าง วิธีการของเจ้าเด็กเย่เฉินเหมือนกันกับจักรพรรดิเพลิงทุกประการ
ฉูเหนือ แม้ว่าเจ้าจะก้าวหน้าแต่เจ้าก็ยังไม่ใช่คู่ต่อสู้ของข้าอยู่ดี แม้ว่าการรับรู้ของข้าจะไม่คมชัดเท่ากับร่างหลัก แต่ข้าก็สามารถสัมผัสถึงอันตรายได้ ออกไปจากที่นี่แล้วเข้าอันตรายกำลังมาแล้ว ข้าจะต้องฆ่าหัวจุนก่อนที่วังกระหายโลหิตจะมาถึง ฮ่า ตายไปซะ ย่า ไม่นะไม่ ย่า บ้าเอ้ยอีกแค่ก้าวเดียวก็จะฆ่าหัวจุนได้แล้วแท้ๆฮึ
เฮ้ย
เท่าโลหิต
ข้าจำออร่าของเจ้าได้ เจ้าทำลายภูเขายามะ
หนีต้องหนีแล้วย่า
จะหนีละเจ้าจะหนีได้เหรอย่า
บ้าเอ้ย มังกรต้องห้ามไทสู้ย่า
เจ้ามีทักษะจริงๆแต่เจ้าจะรับมือกับกระบวนท่านี้ยังไง ย่า ฮ่า
ไม่นะ ข้าต้องหาทางหนีให้เร็วที่สุด หลีกทางไปซะ ฮ่า ย่า
อย่าคิดหนีเลยย่า
วิชาลับโศกศักดิ์สิทธิ์ ย่า
เฮ้
ฮ่า บ้าเอ้ย
เอามันลงมา ไม่ว่าจะเป็นหรือตาย หยุดเขา
ถ้างั้นก็ปล่อยให้สุนัขกัดกันเองเถอะ
เตรียมตัวตายได้แล้ว
หดพื้นที่เหลือเพียง1 นิ้ว ย่า
ฮะ อ้า
ข้าเรียนรู้วิชามิติลับนี้เพียงเล็กน้อยเท่านั้น ถือเป็นโชคดีจริงๆที่ข้าสามารถประสบความสำเร็จได้ ในเมื่อเจ้าไม่ยอมให้ข้าไป งั้นเราก็มาสู้กันให้สนุกดีกว่า ย่า ฮ่า
อ้า ไอ้เจ้านี่มันเป็นมนุษย์หรือเปล่าเนี่ย เจ้าจะถอยออกมาทำไม ฆ่าทุกคนต่อไปแซ่
ราชาปีศาจ เขามาทำอะไรที่นี่ เขาไปเหมือนผีที่ไม่ยอมไปไหน หากเจ้ายืนการที่จะแทรกแซงราชวงศ์คฤหาสน์สวรรค์คงไม่ว่าอะไร หากจะเริ่มสงครามกับเผ่าปีศาจล่วงหน้าเย่เฉิน พวกเราจะต้องปกป้องเขา
ราชวงศ์คฤหาสน์สวรรค์เหรอ พูดมากจังนะ
และพวกเจ้าล่ะเผ่าแม่มดต้องสาป พวกเจ้าไม่เหมือนกันหรือไง
เกิดอะไรขึ้นทำไมบุคคลที่มีชื่อเสียงมากมายถึงได้มารวมตัวกันที่นี่วันนี้ นี่เป็นการสานต่อสงครามครั้งใหญ่ในสมัยโบราณงั้นเหรอ
เป้าหมายของราชาคงเป็นการฆ่าข้า ส่วนโจเทียนอี้เฉียนซานเย่ และจักรพรรดิต้าฉูหยาน พวกเขาน่าจะอยู่ที่นี่เพื่อปกป้องข้า ข้าไม่ได้อยู่ในสถานการณ์ที่สิ้นหวังจริงๆ หืม ราชาปีศาจกุยอี้เจียง
เย่เฉินข้าจะให้โอกาสเจ้า สู้กับข้าซิถ้าเจ้าชนะเจ้าสามารถออกไปได้ ถ้าเจ้าแพ้ที่นี่จะเป็นสุสานของเจ้าเป็นไง
ถึงแม้ว่าการต่อสู้ครั้งนี้จะไม่ยุติธรรมแต่ท่านก็ยังอยากสู้กับข้าอยู่ดี ข้าไม่คิดว่าราชาปีศาจที่โด่งดังระดับโลกจะละทิ้งความภาคภูมิใจในฐานะราชาในวันนี้ ท่านจะยอมก้มหัวให้กับโลกนี้งั้นเหรอ ท่านจะยอมก้มหัวให้กับมันจริงๆเหรอ
แหวนหยกสวนฉางแห่งจักรพรรดิเพลิง สมบัติแห่งเทพศักดิ์สิทธิ์หยานหวง ก็ได้ครั้งนี้ข้าจะปล่อยเจ้าไป
เยี่ยม
กุยอี้เจียงเจ้าจะผิดสัญญากับข้าเหรอ
ชดใช้ให้เจ้าเพื่อที่ข้าจะได้ไปเป็นหนี้เจ้า
แบบนี้เองวังกระหายโลหิตและราชาผู้กลืนกินวิญญาณได้ส่งโอสถสวรรค์มาครึ่งเม็ด ซึ่งเป็นวิธีที่พวกเขาโน้มน้าวใจกุยอี้เจียง
ไอ้สารเลวเจ้าเล่ห์ เจ้าคิดว่าจะหนีออกมาจากกุยอี้เจียงได้โดยไม่บาดเจ็บงั้นเหรอ ฆ่ามันซะ ย่อ
ถ้างั้นก็มาลองกันดู ย่า
อ้า เย่ฉันตาย ย่า
โอ้ เจ้ามีชีวิตที่ยอดเยี่ยมมาก เจ้ายังไม่ตายอีกเหรอ น่าเสียดายที่เจ้าไม่แค่เก็บตัวเงียบๆ แต่กลับมาขวางทางข้าแทน เจ้าก็ต้องตายด้วยมือของข้าอยู่ดี
ไอ้เด็กแสบแกกล้าได้ยังไงย่า
ข้าจะกล้าหรือไม่ เจ้าก็ไม่ได้อยู่ดูแล้ว ย่า
อ้า
ความแข็งแกร่งในการต่อสู้เช่นนี้ เกินกว่าที่เราจะเข้าถึงได้จริงๆ
เจ้ากล้าที่จะมองไปทางอื่นขณะที่สู้กับข้างั้นเหรอ ย่า
ในยุคนี้ เราถูกกำหนดให้เป็นตัวประกอบของเขา
ย่า
เย่เฉินมีบุคลิกของจักรพรรดิเขาถูกกำหนดให้เป็นผู้ที่ไม่ธรรมดา
เอ้ย
เจ้าคิดว่าเจ้ากำลังจะไปไหน ย่า
เอื้อ
แค่นั้นแหละ ย่า
อ้า ข้าต่อไปใครก็ตามที่ล่าถอยต้องตาย ย่า
ขอขอบคุณทุกท่าน เลือดและกระดูกของข้าได้รับโอกาสไปสู่การเปลี่ยนแปลงเป็นนิพพานแล้ว ย่า
มังกรลบสวรรค์เหรอ
ลาละ
ตามไป ไล่ตามไปแซ่
กลางคืน ข้าหนีมา3 วัน 3 คืน ก่อนจะกำจัดสัตว์ร้ายเหล่านั้นได้ในที่สุด อย่างไรก็ตาม บันทึกปัจจุบันของข้าก็เทียบได้กับของราชาโอหยางใช่ไหม